3 สาเหตุนะครับที่คุณไม่รู้ในการที่เราเก็บไข่เอาเข้าตู้ จนเป็นสาเหตุให้ไข่เนี่ยเน่ายกตู้ไปเลยนะครับผมมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาไปดูกันครับผม แล้วก็ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับผมก็จะมีสาระดีๆเกี่ยวกับการฟักไข่นะครับหรือว่าการเกษตรมีสาระดีอีกเยอะเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับผมอ่ะไปดูกันเลยครับว่า 3 ข้อนี้มีอะไรกันบ้าง ข้อที่1นะครับฮอตฮิตที่สุดเลยสำหรับคนที่ซื้อตู้ฟักไข่มา เพราะว่าต้องการที่จะเอามาฟักไข่นะครับในกรณีที่แม่ไก่มันไข่ซ้อนกันนะครับมันไข่ซ้อนกันแล้วคราวนี้เราต้องการแก้ปัญหาเราเลยซื้อตู้ฟักไข่มานะครับพอซื้อตู้ฟักไข่มาเสร็จปุ๊บเราก็เลยเก็บเอาไข่ที่แม่ไก่มันกกซ้อนกันเนี่ยมาเอาเข้าตู้นะครับผมอันนี้อันตรายมากนะครับอันตรายยังไงแม่ไก่เนี่ยมันไข่ซ้อนกันนะครับมันไข่ซ้อนกันเสร็จปุ๊บมันทำให้อุณหภูมิตรงนั้นอ่ะมันสูงมากนะครับสูงยังไม่พอนะครับผมเนื่องจากแม่ไก่2ตัวหรืออาจจะ3ตัวนะครับผมแจ็คพอตเนี่ยมันกดทับนะครับมันกดทับไข่ทำให้ไข่เนี่ยขาดออกซิเจนนะครับกลายเป็นว่าไข่ที่มีอยู่ประมาณนะครับ 70-80% ที่มีอยู่ขนาดไข่ใหม่ๆกิ๊กๆนะครับเชื้อตายหมดเลยนะครับเชื้อตายหมดเลยนะครับเพื่อนๆลองนึกดูนะครับผมก็คือมันอบมันร้อนนะครับมันอบมันร้อนแล้วก็ขาดอากาศหายใจเหมือนกับขุมพลาสติกมาคุมนะครับผมมันก็เลยตายนะครับเนี่ยแต่ว่าด้วยความที่มันใหม่นะมันใหม่มันสวยเราไม่รู้นะครับเราไม่รู้เราก็เอามาเข้าตู้ฟักไข่นะครับผมเอามาเข้าตู้เสร็จปุ๊บมันเน่ามันส่งแก๊สนะครับเกี่ยวกับคาร์บอนอะไรพวกนี้ออกมานะครับโชยกลิ่นเหม็นเนี่ยทำให้ไข่ที่ฟองดีๆใบอื่นๆเนี่ยนะครับทยอยตายไปด้วยนะครับผมแรกๆไข่ไปพวกฟองดีๆมันยังไม่ตายนะครับผมเพราะเชื้อมันเล็กอยู่แต่พอพัฒนาการของเชื้อเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนประมาณวันที่15จนถึง18ไข่พวกนี้จะทนไม่ไหวนะครับผมเรื่องหนึ่งก็คือว่าตัวมันโตขึ้นมันหายใจเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นแต่ไข่ที่มันเน่ามันเหม็นเนี่ยเหมือนกับปลาตัวเดียวเน่าเน่าเน่าทั้งห้องก็คือมันก็โชยเข้ามามากขึ้นมากขึ้นการหายใจมันไม่พอมันก็เลยตายนะครับนี่คือข้อที่1อันนี้คือฮอตฮิตที่สุดนะครับ ต่อมาจะไปข้อที่2นะครับผม ข้อที่2เนี่ยมีไม่มากนะครับน้อยแต่ว่าก็มีกันอยู่ก็คือได้ดูจากคลิปจากใน YouTube หรือจากข้อมูลเนี่ยคือการที่เราเก็บเอาไข่มาแทนที่เราจะไว้ในพื้นที่ร่มเย็นสบายๆไข่มาเรียงกัน ก็เอาไข่เนี่ยมาเก็บไว้ในตู้เย็นมีนะครับผมมีเก็บไข่เอาไว้ในตู้เย็นหรือเก็บไว้นานอย่างเงี้ยก็คืออยากรวบรวมไว้ทีเยอะๆอย่างเงี้ย10 วันนะครับ10 วันแล้วค่อยเอาเข้าตู้นะครับไข่พวกนี้นะครับ1ข้อแรกเลยก็คือเชื้อมันจะอ่อนนะครับอายุมันยาวนานนะครับอายุมันยาวนานนะครับผมในการที่มันผสมเชื้อไปแล้วนะมันยาวนานยังไม่รวมเกี่ยวกับเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับฤดูกาลนะครับอันนี้คือผมจะยังไม่พูดถึงนะครับผมหรือว่าไข่ที่มันอยู่ในตู้เย็นเนี่ยบางทีมันยังเย็นๆอยู่เงี้ยเย็นๆอยู่แล้วเอาเข้าตู้ไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้เชื้อน็อกตายเลยทันทีก็คือถ้าเกิดตู้เย็นเนี่ยเราต้องเอาออกมาแล้วก็ปล่อยให้ อุณหภูมิมันคลายตัวไม่เป็นปกตินะครับ แล้วเราก็เอาเข้าตู้นะครับผมแต่ทั้ง2อย่างนี้ยังไงมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยดีก็คือไม่ควรทำนะครับผมการที่เราจะเก็บไข่ใหม่เนี่ยเราควรที่จะรวบรวมประมาณสัก ถ้าเกิดว่าต้องการประสิทธิภาพสูงนะครับ ประสิทธิภาพสูงก็คือ 3 วันถึง 5 วัน เชื้อมันจะแข็งแรงมาก พอมันผสมเสร็จปุ๊บพอเข้าตู้ปั๊บเนี่ยมันจะเดินเลยมันจะแข็งแรง แต่ในทางกลับกันถ้าเราเอาไว้นานนะครับเอาไว้นานเนี่ยในสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยมันจะทำให้ไม่ตายก็อ่อนแอ แต่มันก็จะมาตายที่ปลายทางนะครับ พอมันเริ่มโตขึ้นเนี่ยความสมบูรณ์ของมันก็น้อยนะครับ มันจะทำให้มันตายได้นะครับ นี่คือข้อที่2ข้อที่3เนี่ยนะครับผมอันนี้เด็ดสุดนะครับฮอตฮิตเลยนะครับฮอตฮิตมากๆเลย ข้อที่3เนี่ยก็คือแม่ไก่เนี่ยสมมุติว่ามันไข่มาทั้งหมด15 ฟอง 15 ฟอง มันฟักออกไปแล้ว10 ฟอง 10 ฟองแล้วจากนั้นมันก็ลงมันเริ่มมากระโดดนะครับมันลงมันพาลูกมันไป มันเหลืออีก5 ฟองเนี่ย อีก5 ฟองเนี่ยเราก็เอ้ย เพื่อนมันฟักแล้ว จากนั้นเราก็เก็บอีก5 ฟองเนี่ยนะครับเอาไปเข้าตู้ฟัก อันนี้คือโอ้โหเหมือนกับเอาระเบิดไปใส่ตู้เลยนะครับผมส่วนใหญ่แล้วนะครับผมส่วนใหญ่แล้วไข่พวกนี้จะเป็นไข่ที่มันเน่ามันตาย แน่ๆเลยนะครับผมหรือว่ามันมีปัญหาชัวร์ๆเลยนะครับผมเอาไปเข้าเนี่ยบางทีวัน2วันเนี่ยส่งกลิ่นโชยทีเดียวนี่ก็คือตายกันทั้งตู้เลยนะครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายมากนะครับผมอย่าเอาเข้าไปนะครับผมอันตรายมากนะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงกับฆ่าทั้งตู้นะครับแต่มันก็ทำให้ตู้ใบนั้นนะครับเกิดความเสียหายและเกิดความหมักหมมเนี่ยทำให้แก้ไขยากและตู้ฟักไข่ตู้นั้นเนี่ยเวลาฟักไข่เนี่ยมันจะฟักออกได้ยากนะครับเพราะว่าเชื้อโรคมันเก็บมันสะสมมันวนเวียนอยู่มันวนเวียนวนเวียนถ้าเกิดจะได้ผลดีตู้ใบนั้นก็ต้องพักไปเลยนะครับอาจจะพักประมาณสัก15 วันนะครับ15 วัน 20 วันนะครับให้มันกลิ่นมันเคลียร์มันเรียบร้อยก่อนนะครับเราถึงจะเริ่มใช้งานตู้นะครับ ถ้าดูแล้วมีสาระชอบใจนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับผมหรือเพื่อนๆถ้าเกิดว่าสนใจเกี่ยวกับตู้ฟักไข่ผมก็มีตู้ฟักไข่ไว้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาด50 ฟอง 80 ฟอง 100 ฟอง 150 หรือ 250 ฟองนะครับผมก็มีให้บริการและผมก็จะมีนะครับผม คลิปวิดีโอนะครับสอนเกี่ยวกับการฟักไข่ให้เฉพาะเจาะจงผมก็ส่งเข้าไปให้นะครับผมแล้วก็จะมีคลิปวิดีโอสอนเกี่ยวกับเรื่องของการอนุบาลลูกไก่เพราะบางทีเราฟักไข่ออกมาแล้วเนี่ย การอนุบาลลูกไก่ไม่เป็นนะครับพออนุบาลไม่เป็นเนี่ยปุ๊บไข่ที่ฟักออกมาลูกไก่ออกมาเนี่ยก็ทยอยตายกันหมดนะครับผมนี่ก็คือเป็นปัญหาใหญ่ที่ไม่ได้แตกต่างจากการฟักไข่เลย และ step ต่อมานะครับก็คือการที่เราจะเลี้ยงไก่ให้มันได้กำไรไม่ขาดทุนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่อันนี้คือผมก็จะมีคลิปสอน แนะนำนะครับผมว่าเราจะทำฟาร์มไก่ยังไงให้เราอยู่รอดได้นะครับ พวกนี้ก็คือผมจะเอารวบเข้ามาในคนคนเดียวก็คือตัวผมจากนั้นผมก็จะให้ข้อมูลกับเพื่อนๆออกไปนะครับผมรับรองได้นะครับว่ามีประโยชน์มีสาระแน่นอนนะครับ ไม่ได้มั่วนะครับผมเพราะว่าผมก็ผ่านประสบการณ์มา 3 ปี 4 ปีนะครับในการที่จะทำการเกษตรให้มันรอดให้มันได้ผลนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ